ฮัลโหล กลับมาต่อกันเลยหลังจากที่เรา unlock garlic ได้แล้วใน part แรกนะครับของของวันนี้นะ part สอง part สองของวันนี้เนี่ย เราจะมา unlock เจ้า Spore Shroom กันนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย let's go มีเหมือนเดิมเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตเลือกพืชแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค นี่คือเซตพืชที่ผมเลือกนะครับนี่ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า โห นี่เนี่ย อืม เดี๋ยว เอา เอา ออกไปก่อนเลย นี่ <laughs> เพื่อที่เขากำหนดไว้ให้ไม่เล่น <laughs> เพื่อที่เขาจัดสล็อตไว้ให้เราไม่เล่น เราจะทำเอง ลงไปเลยดำมืดเลยแก <laughs> ก็จะทำตัวทำให้ต้นพืชฉันตายหมด หยุด ยัด อืม ระเบิดไปหน่อย โอ้โห ได้ลุย เอาโอเค เย่เราผ่านด่านแรกในการ Unlock Spawn Showroom แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเจอกันในเลเวลสองนะคะ มาแล้วครับกับ day ที่สอง day ที่สองโอ้โห เฮ้ย อะไรอ่ะ Electric Blueberry ผมรู้ว่าเจ้าตัวเนี้ย มี damage รุนแรง โคพ่อโคแม่เลยนะ นั่นไง <laughs> โห damage อย่างแรง damage แรงของจริงนะทุกคน อันนี้ไม่โกหก นั่นไง อืด โอ้ my god รู้สึกถึงความเละเทะ โอ้ ค่อยๆมาสิคุณพี่ <laughs> มาเยอะๆแบบนี้ใครจะตามทันเล่า เฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วเฮ้ย อือหือ โอ้โห อ้าว กินหมด กินตายด้วย โอ้ my god เล่งไปเลย โอ้ย ฉันไปกดอีหยังนี่ ไปกดสามครั้งแคปหน้าจอเฉยเลย เกิดเสียงรบกวนนิดหน่อยขออภัยด้วยจ้า โอ้โห จบ เจอบลูเบอรี่เข้าไป Electric Blueberry เข้าไปไม่รอดหรอก ตัวเนี้ยคือเจ๋งมาก แต่ว่ามันเป็นตัวมันเป็นพืชที่ต้องใช้เงินในบัญชีซื้อเท่านั้นนะ ถึงถึงจะถึงจะได้ Electric Blueberry มาได้เนาะ คือมันเป็นตัว มันเป็นแพะ มันเป็นพืชที่จัดการซอมบี้ตัวร้ายๆตัวร้ายๆหมดเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในเลเวลที่สามนะคะ โอ้โห อากาศออก อืม จะจะลาเปโนเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ เซตเดิมเนาะ แต่แต่เดย์นี้เขาใจดีไม่มียักษ์มาให้ ก็ขอขอขอบคุณด้วยนะจ๊ะ โอ้ my god เจ้าตัวนี้มาก่อนเป็นตัวแรกเลยเนี่ย โรลเลอร์สเก็ตสาว เจ้า เจ้าสกูตเจ้าซอมซอมสกูตเตอร์ซอมบี้สาว นี่ ถ้ามันอยู่ใต้พลังมัน มันก็จะโจมตีคาเลคาเลสติกเกอร์ที่อยู่ด้านหลังไม่ได้ คือมันเป็นจุดแข็งของเคลลี่เลยนะ จุดแข็งเลย โอเคปลูกไปเรื่อยๆเลย แถมเพลง เพลงสกูตเตอร์สาวใส่ก็ยังไม่จบ ยังคงบรรเลงต่อไป อ้าว เปลี่ยนเพลงแล้วเหรอ อือหือ เจ้าตัวนี้มันเกรียนอย่างหนึ่งคือ ทีมซอมบี้จะด้านหลังได้ด้วย เอาออกไปก่อนเลย นั่นไงตัว ตัวร้ายมาแล้ว โอเควางซันบีน เพื่อเพิ่มแสงอาทิตย์ เฮ้ยหืม เปลี่ยนเพลงกระทันหันมากอะ หยุด <laughs> หยุดเดี๋ยวนี้ เฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนเพลงบ่อยจังเลยเนี่ย รอบเนี้ย เปลี่ยนเพลงบ่อยมาก อ้าว นั่นไง มาเซ่ มาเซ่ มาระเบิดส่งท้ายหน่อย <laughs> อะไรอ่ะ ไมโครโฟน มันมันไมโครโฟนเหรอ มันเป็นความฝันของเรามานานมากเลยนะเนี่ย ไม ไมไมโครโฟนเนี้ยมันมีประวัติมายะ มาอย่างนานไมโครโฟนเนี้ยจะเป็นไมโครโฟนแห่ง
เนี่ยก็กางเกงมา
ที่เป็นไมโครโฟนที่เอาไว้สำหรับ
กางเกงมาพาดนี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ไว้สำหรับปะทะดนตรีประลองดนตรีกันน่ะ
ให้ทำงานของพรุ่งนี้เนาะ
ไมโครโฟน และไม่มีประโยชน์ยังไงนี่ ก็ เปิดคอนเสิร์ต Greatest is now Greatest Hits โอ้ ชื่อคอนเสิร์ต ชื่อคอนเสิร์ตดูสร้างสรรค์จุงเบย มีเสียงแทรกเข้ามานิดหน่อยก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ คือจะมีเสียงแทรกตลอดเวลาเลย ก็ขออภัยจริงๆนะครับไม่สามารถหาสถานที่ที่เหมาะกับสำหรับการแคสเกมได้เลยจริงๆ โอ้โห ห้ามให้ซอมบี้เหยียบดอกไม้ ห้ามซอมบี้เหยียบดอกไม้เด็ดขาด อือหือ โอเคลองเซตเดิมดู ถ้าเซตเดิมมันไม่ work ก็จะเปลี่ยน โหมาทีเดียวสองตัวเลยเหรอ จะปลูกมันไกลๆหน่อย ปลูกมันให้ไกลๆให้ไกลๆจากดอกไม้หน่อยนะ เฮ้ยปลูกผิด sorry มาแล้วแล้วก็เปลี่ยนเพลงไงเหรอ เพื่อนโน้นเพื่อนนี้ผมก็ยังไม่ได้ปลูกโอ้ ขอเผาไปก่อน โอ้โห ผมรับรู้ได้เลยว่า รู้สึกถึงความเละเทะและตอนเนี้ย รู้สึกถึงความเละเทะ เจ้ายักษ์นี่ไปเลย อย่ามาสร้างความวุ่นวายให้ฉัน ตังผมเริ่มร่อยหรอมากขึ้นเรื่อยๆเลย โอ้ย กว่าจะผ่านมาได้ เย้ เราได้ unlock Spore Shroom เรียบร้อยแล้ว แม้ว่าบางรอบบางเกมอาจจะชุลมุนนิดหน่อย แต่ก็สามารถผ่านมามาได้แล้ว เย้ เสียงแมนเลยทีนี้ เย่ออกเสียงแมนซะงั้น โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเกม Plants vs Zombies กับการ Plants vs Zombies ภาคสองในการ unlock พืช การ unlock การ unlock พืชสองตัวก็คือ Garlic กับ Spore Shroom นั่นเองนะคะ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมกัน gunniemysatic กันเยอะๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องรีบไปทำการบ้านแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย